อากาศสุขสบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮามาตะลุยแถวทุ่งนาอยู่เมืองน่าน อยู่ที่ว่าไกลเส้นทางเมืองน่านเข้ามาลึกลับขนาดที่ว่าเฮาจะมายามนาของลุงเสี่ยวเนาะ อันนี้จะเป็นหนทางเส้นทางมา เอาลูกทางนั้นมา จักหน่อยจะเอาภาพบรรยากาศที่ว่าอันน่ะ ตัวบ้านนาฝ้ายเนาะ จะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนา ตอนจะเป็นบ้านนาฝ้าย จะซูมเข้าเบิ่งนั้น นี่ พอลงจุดนั้นมาก็จะมานี่ จะเข้าไปในเลยมั้ง เพราะเพิ่นกะตั้งตูบตั้งโบอยู่หั่นแหละมื้อนี้นะ มายามเพิ่นอยู่บ้าน เพิ่นบ่อยู่แล้วนำมานาพี้เอา เฮาเคยมาบัดหนึ่งแล้วแหละนี่เนาะ
เข้าห่อนี่บ่มีก็
สาวรุ่นใหม่วะ
ตั้งกับธรรมชาติ <laughs> ประเทศลาวนี่
พี่น้องเคยเห็นบ่ ตั้งหมดนี่ แบบใช้ธรรมชาติ แบบวิถีชีวิตอยู่
เที่ยวเอารถมาตั้งเอาเด้
แน่
เอาเตียงแบบไป
เพิ่นตั้งเฮือนใหม่ เฮามายามเสี่ยว เสี่ยวบ่อยู่บ้าน เฮาก็ได้นำมานาพี้ พี่น้องเอ้ย สบายดีเสี่ยว
เนี่ยก็ว่ากันมา มาพี้
ทุ่งนาเพิ่นก็ประมาณนี้พี่น้อง ไปเบิ่ง
นาก็งาม
งาม เข้านาเมืองงาม อยู่เมืองน่านนะพี่น้องเด้อ เมืองน่าน แขวงหลวงพระบาง เดี๋ยวไปให้เบิ่งหมูก่อน นี่เพิ่นจะมีการเลี้ยงหมูนำ นี่ โอ้ หมูสองโตบักใหญ่ นี่จะเป็นทุ่งนาพี่น้อง ธรรมชาติเนาะ แบบวิถีชีวิตเขาเจ้าก็อยู่กินแบบนี้แหละ อยู่เมืองน่านก็ได้ ก็จะมีหลาย มันจะเป็นภูเขาแถวนั้น เพิ่นเฮ็ดไฮ่มันตอกมันต้นเต็มแล้ว เข้านาเพิ่นงามพี่น้อง ฟากนั้นจะเป็นสวนมันต้นเพิ่น บักงามๆ พี่น้อง เจ้าเฮ็ดอยู่แถวนี้นะ สวนมันต้นก็บักงามๆ ຜູ້ໃດຮັບຊົມຢູ່ໃສຂໍຄອມເມັນມາໄດ້ເດີໃຕ້ຄລິບເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ຂໍຄວາມຕິດຕາມຮັບຊົມທີ່ວ່າຄລິບເຮົາທີ່ໄດ້ມານີ້ ເພິ່ນກໍຈະຢູ່ແບບນີ້ແຫຼະ. ຕົວນີ້ຈະເປັນຖຽງເກົ່າ ນີ້ເພິ່ນປຸກໃໝ່ອັນນີ້ນະ ເປັນແບບໂມເດີນ <laughs> ໂມເດີນກາງນາພີ່ນ້ອງ. ໄມ້ສັກຫວານັ້ນນະ. ສັງກະສີຊຸດດຽວເລີຍເນາະ 12 ຟຸດອະ. ມັນຈະຢູ່ແບບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ນີ້ ໂອ້
ຝັ່ງອັນນັ້ນຫັກໝົດແລ້ວວ່າ ວັນໄປວັນນີ້.
ໂອ້ ຂ້າໄກ່ ນ້ອງພີ່ນ້ອງ <laughs> ເພິ່ນຂ້າໄກ່ຕີ.
ໄປກິນ ລັກກິນຫົວດິນ ຂ້າສຳຊາບ້ານນີ້.
ຕັ້ງວັນໄວ້ເລື່ອງບໍ່
ມາເດີ ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຢູ່ທົ່ງນານາຝາຍພີ່ນ້ອງ.
ຕັ້ງໃນວັນໄວ້ເລື່ອງ
ນີ້
ຈ້າ ເພິ່ນບໍ່ເຫັນ
ອັນນີ້ກໍເຈົ້າເຮືອນເພິ່ນຢູ່ ແບບວິຖີຊີວິດພີ່ນ້ອງ ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາແນວນີ້ແຫຼະ. ຖ້າຜູ້ໃດຖືກໃຈແລ້ວຄອມເມັນມາໃຕ້ຄລິບເດີພີ່ນ້ອງ.
ເລື່ອງ
ໂອ້ ມື້ນີ້ຈະໄດ້ກິນໄກ່ບໍ່ເນາະມື້ນີ້ເນາະ.
ກິນວ່າ
ເອົາມາຢາມແມ່ປ້າແມ່ລຸງເພິ່ນ. ກໍມາແຕ່ບຸນແຫຼະ ບຸນບ້ານເນາະ ແລ້ວກໍດົນເຕີບແລ້ວບໍ່ໄດ້ມາ.
ຍິນບໍ່?
ແບບວິຖີຊີວິດ.
ສ່ຽວເອີ້ນໄປເໜືອໄປເອົາກົບ.
ໃຊ່ ລົງກ່ອນລຸງ ລົງກ່ອນເນາະ. ສະດວກສະບາຍພີ່ນ້ອງ ແຖວນີ້. ດຽວນີ້ເຮົາຈະໄປເອົາເບິ່ງກົບເນາະ ໄປເບິ່ງກົບກັນພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ສະນັ້ນພີ່ນ້ອງຮັບຊົມຢູ່ໃສຂໍຄອມເມັນມາເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮົາຈະໄປຈັບກົບ ແລ້ວຈະຖ່າຍກົບໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງອີກຕື່ມ.